สวัสดีครับ พบกับผมเดวิลเบเกอร์นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมร้อนๆกันนะครับ กับเกม Slender Man นะครับ อ่ะ ขั้นแรกปรับเสียง มีเว้ย เชี่ย เออ ผมเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ เสียงอาจแปลกไปบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเสียเวลาครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> ไอ้เฮียไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยสัตว์ แม่งเสียงดังเฮีย รถรถรถ พรีเซนต์ พรีเซนต์ อ๋อสไลเดอร์ ช่างแม่งสัตว์กู skip อู้ มาแล้ว เฮ้ย กระตุกเฮียแป๊บแป๊บแป๊บ อ่ะครับ มาเริ่มกันใหม่นะครับ สัตว์กระตุกที่หมายอ่ะ ลืมปรับ เอฟ พี เอส แปด เฮีย โคตรร้อน ต้องมาสัมผัสจริงๆครับ แล้วจะรู้สึก เฮีย ไอสัตว์เอ้ย เพื่อนก็ไม่มาเฮีย โอ้หมอกเต็มเลยเฮีย โอ้ no เปิดเพลงหน่อยเว้ย แป๊บ เปิดเพลง อุ้ย เขาว่าอย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุดเด็ดขาด ห้ามหยุด เชี่ย ผมตายทิ้งผมออกละ ไม่ไหวจริงๆ อุ้ยเหี้ย เสียวสันหลังอ่ะ โอ้ย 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 อือ ตันหับโค้งเหรอ โอ้กูหลงเส้นทางกันเนี่ย อย่านี่ไม่อยากหันหลังอ่ะ ไม่อยากเลี้ยวกลับ โอ้ วิ่งวิ่งวิ่ง อู้ เงียบครับ เงียบ โอ้ย no no อย่า อย่าโผล่มาตอนนี้ ได้โปรด โอ้ ไม่ได้สักเพจเลยเฮีย เก็บไปครบแปดเพจ แม่งหลอนสัส โอ้ อยู่ไหนวะ ยังไม่เจอสักแผ่นไอ้เหี้ย ร้อนเหี้ย กูอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย มันจะเข้ามาทำไมเนี่ยถามจริงคนในเกมอ่ะ มันจะมาเก็บทำเหี้ยอะไร นั่น ต้นไม้ใหญ่ โอ้ยอย่าซูม อ๋อเหี้ย น่ากลัวสัส โอ้ยเหี้ยเปิดเพลง โอ้ยเปิดไม่ทัน เออเสียวเสียว เอ้ย นานไง ถ้าเก็บได้แผ่นหนึ่งแล้วมันจะมาแล้วนะครับ ปั๊บเอาเฮ้ยไม่ใช่กดผิดปั๊บเอาวิ่งครับวิ่ง ตอนนี้มันมาแล้วนะครับ ที่สำคัญคือ อย่าหันหลัง เพราะมัน ตามข้างหลังเรามาแล้วครับ ถ้าเราอยู่นิ่งนานมันก็จะมาอยู่ข้างหลังเราครับ โอ้ปลาคิดเฮ้ยไม่ใช่ มึงเสียวเหี้ย อย่าเลย อย่ามาหลอกมาหลอนกูเลย เฮ้ยโอ้โหเจอที่ไม่อยากเข้าอีกแล้ว กูไม่เข้าไปแน่นอนไอ้เหี้ย ทั้งพองไม่เข้าไปเหี้ย น่ากลัว กลัว หลายคนที่ดูอาจจะคิดว่ามันกากากเออกาก โอ้ไม่แค่เนี้ยไม่เป็นน่ากลัวหรอก ผมมาลองสัมผัสจริงๆเถอะครับ จะรู้สึก กลัว มัน อุ้ย จะนั่นไง เก็บได้แล้ววิ่งครับ ได้แล้ววิ่งครับ ป๊าบ วิ่ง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  อ่า ผมควรจะรู้สึกความรู้สึกของผมในตอนนี้เก็บได้สองเพจ จะเคลียร์ได้หรือไม่ เล่นจบได้หรือไม่มาติดตามกันครับ โอ้ โหเสียวหลังขึ้นมาอ่ะ ได้สองเพจอยู่เลยอย่าหลอกหลอนฉันเลย เราแปดเพจก่อนนะนะนะ นะ นะไม่อยากหันหลังอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่อยากหันหลังอ่ะ อุ้ยมีไฟคำโค้งอ่ะ โอ้ น่ากลัวจัดไอ้เหี้ย โอ้ยมาทางนี้ถูกเหรอวะ อุ้ย ใช่ไหม อ่า ได้โปรดอย่าทำข้าเลย โอ้มันอะไรอ่ะ มันคืออะไร What the นั่นไง นั่นไง เก็บได้แล้ววิ่งครับเก็บได้แล้ววิ่งครับ วิ่งออกซ้ายแล้ววิ่งออกไปเลยครับ วัน ที่เฮลมีมาช่วยกูก่อนไอ้เหี้ย เราเฮลมึงเฮลกูเนี่ย ตัดตัดครับโอ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย สัตว์ โอ้โอ้อย่าตัดดี เมื่อกี้ผมทำไม่เห็นนะครับ อ่า สามเพจเลย อย่าเพิ่งลงก่อนกันเลย no หลังครับ ก็รู้ มีวันหันไปแน่ เล่นคนเดียวด้วยอ่ะไม่มีเพื่อนสักคน อย่าเลยอย่าเลย เร็วหายครบเถอะ หายครบเถอะ โอ้ท่อ ท่อ ท่อ ท่อคิดไม่ออกเว้ย อ่ะอ่ะอ่ะผมไม่กลัวเว้ยผมไม่กลัวเว้ย ผมไม่กลัวเว้ย มามาเข้ามา ป้าบสี่เพจ เย็ด หลังหน้ากู ฮ้ยอย่าดักนะเว้ย เอาเอาเหี้ยเอาเหี้ยเอาเหี้ย อยู่ไหนวะ นั่นไงเจออีก ไม่อยากเข้าเลยไอ้เหี้ย โอ้ว่ายอ่ะ ไม่อยากเข้าจริงเนี่ย แม่ง ตั้งเยอะตั้งแยะที่อื่น จะหมอกเว้ย มีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย อยู่ข้างหลังครับ ถ้าคุณอยากเห็นนะครับ แนะนำให้คุณอยู่นิ่งๆนะครับ เฮ้ยอย่าอยู่ แนะนำอยู่นิ่งๆครับ นับหนึ่งถึงห้านะครับแล้วหันหลังครับ รับประกันครับไม่เจอไม่เตะครับ แต่มีข้อแม้ว่าต้องเก็บให้ได้หนึ่งเพจก่อนนะครับ โอ้เฮ้ยเสียว เสียว โอ้ย เฮ้ยหิน อยากหันหลังนะ อยากหันหลังไอ้เหี้ย อย่าอย่าให้กูเดินอ้อม สัตว์เอ้ย เวรแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูเห็นอะเห็นนึงอะ โอ้ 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 ไอ้เหี้ยพลาดไปเพจนึงเลย เดี๋ยวกลับไปเอา เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยไม่ไม่ไม่โอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่ง วิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยโอ้ย จบ จบ สีเพชร แต่ไร โอ้ พี่ อ่ะครับก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไม่ไหว จบครับจบจบ ไปสวัสดีครับ